วันพุธที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2565 ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนแปลงแบบมากๆ แบบน่าอัศจรรย์น่าทึ่ง หรือว่าอยู่เหนือการคาดคิดของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรักชีวิตทั่วๆไป รวมทั้งเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ด้วยนะครับ ก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดู หรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าเส้นทางดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์กันเลยนะครับเป็นราชาไม้เท้าเป็นราชาของความมั่นคงในเรื่องของการงาน โอกาสของการงานชาววันอาทิตย์จะดีขึ้นไม่ว่าท่านทำงานส่วนตัวอาชีพอิสระทำงานรับจ้างหรือว่าเป็น คนทำงานประจำท่านมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นมีโอกาสเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองตามความรู้ความสามารถตามเหตุการณ์ที่กำลังจะเป็นไปแนวโน้มทิศทางต่างๆจะดีขึ้นจะทำให้ท่านมีความ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเป็นผู้บริหารเป็นผู้ที่มีความพร้อมที่จะสร้างงานดีๆขึ้นมาในช่วงเวลานี้หรือไม่คนที่เป็นลูกน้องเป็นพนักงานท่านก็มีโอกาสดีๆในการที่จะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้ใหญ่ให้มีความมั่นคงต่อไปสำหรับคนที่ทำงานส่วนตัวท่านก็มีโอกาสดีในเรื่องของการทำสัญญาการค้าขายการเจรจาธุรกิจการงานใหม่ๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นอัศวินไม้เท้านี่ก็เป็นเรื่องของงานเป็นการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานที่ดีขึ้นสำหรับคนที่ทำงานประจำท่านมีแนวโน้มที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นได้รับงานได้รับตำแหน่งมีความก้าวหน้าและมีการเดินทางนะครับมีการเดินทางเพื่อที่จะไปสร้างอนาคตใหม่ๆให้เกิดความมั่นคงต่อไปอาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานย้ายที่ทำงานในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3เป็น7ถ้วยนะครับ7ถ้วยคือเรื่องของความคิดจินตนาการนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่อาจจะเป็นปัญหานะครับที่ดีคือท่านสามารถสร้างพลังความคิดจินตนาการให้กลายเป็นความจริงได้อะไรที่มันสามารถทำไป สานต่อไปต่อยอดให้เกิดความเป็นจริงขึ้นมาสร้างเป็นงานสร้างเป็นอาชีพได้ก็จะมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแต่บางจุดบางคนก็อาจจะเปิดปัญหาซ้ำซากวนเวียนอยู่กับเรื่องที่คิดไม่ตกแก้ไขปัญหาไม่ได้ก็อาจจะเกิดความคิดที่มันฟุ้งซ่านเกินไปนิดนึงในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอาทิตย์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น10เหรียญนะครับ10เหรียญคือโอกาสดีโชคดีโชคลาภสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นมานะครับการเจรจาการติดต่องานประสบผลสำเร็จมีกำไรจากการค้าขายมีเงินเข้ามาจำนวนเยอะๆด้วยนะครับโอกาสที่ท่านจะเติมเต็มเข้ามาในเรื่องของงานของเงินและความรักรวมทั้งครอบครัวที่มีความสมบูรณ์ขึ้นมาในช่วงนี้ก็เปิดกว้างขึ้นมา มากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงคนที่มีจุดเด่นในเรื่องของการงานมากๆมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจสำหรับคนที่ทำงานประจำมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนเป็นตำแหน่งงาน มีโอกาสของความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นมีแนวโน้มที่ท่านจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานรวมทั้งงานส่วนตัวอาชีพอิสระก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับโอกาสของทรัพย์สินเงินทองรายได้ก็จะเพิ่มเติมเข้ามาวันนี้มีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับมีงานมีเงินมีความสมบูรณ์ดีในด้านปัจจัยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมารอบๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นทรัพย์สินเป็นรายได้เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคมีความสมบูรณ์ดีมั่นคงดีนะครับรายละเอียดต่างๆหรือว่าข้อที่อาจจะยังมีปัญหาเป็นอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นราชินีถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือความสมบูรณ์ ในเรื่องของงานและรายได้การเงินวันนี้นะครับพี่น้องชาววันจันทร์มีจุดที่เข้ามาในช่วงนี้งานยังมีความพร้อมมีความมั่นคงดีมีรายได้มีค่าตอบแทนแล้วก็มีลูกน้องมีบริวารมีอะไรเข้ามาส่วนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับรวมทั้งปัจจัยภายนอกเครื่องอุปโภคบริโภคที่เติมเต็มเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันจันทร์ก็อาจจะขาดปัจจัยที่เป็นเรื่องภายในรอคอยส่วนที่จะเติมเต็มเข้ามาโดยเฉพาะประเด็นของความรักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือถ้วยนะครับนี่ก็เป็นโอกาสดีที่ท่านรอคอยและจะสมบูรณ์เข้ามาครอบครัวลูกหลานบริวารคนที่เรารักและห่วงใยก็จะมีส่วนที่เติมเต็มเข้ามาให้ไม่มีอะไรที่น่ากังวลจนเกินไปนักนะครับมีความสมบูรณ์เข้ามาสิ่งที่ท่านรอคอยก็อาจจะเติมเต็มเข้ามาด้วยลูกหลานบริวารของท่านนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3เป็นราชินีไม้เท้าเรื่องของการงานโดดเด่นมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นแม้ว่าท่านอาจจะต้องทำงานมากเกินไปมากเกินปกตินะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังถือว่ามีงานโดดเด่นเข้ามามีความมั่นคงเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับซึ่งเป็นส่วนที่จะทำให้ท่านเกิดความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นก้าวไม้เท้านะครับเรื่องของงานนะครับงานจะนำสิ่งดีๆมาให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะสมหวังนะครับมีโชคมีลาภมี อะไรที่ดีๆเกิดขึ้นมาจากการงานนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่มีความพร้อมมีความสมบูรณ์ดีในเรื่องของการงานการเงินงานมั่นคงขึ้นเติบโตไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำหรือว่างานรับจ้างมีความเข้มแข็งมีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าท่านสุภาพสตรีชาววันจันทร์อาจจะกำลังรอคอยความรักรอคอยคนรักที่อยู่กันคนละที่ในช่วงเวลานี้นะครับส่วนทิศทางแนวทางโอกาสของท่านยังเป็นเรื่องของการงานงานจะเติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้มีงานเข้ามาตลอดสำหรับท่านที่รอคอยงานจะมีงานเข้ามานะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้จะได้รับความสมหวัง ได้รับโอกาสดีๆมีความถูกต้องมีความยุติธรรมมีเรื่องของสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นการเงินเป็นความรักนะครับแต่ว่าเรื่องของสุขภาพยังเป็นสิ่งที่ควรระวังส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น Justice นะครับเรื่องของความถูกต้องความเหมาะสมความเที่ยงธรรมความยุติธรรมที่พี่น้องชาววันอังคารนะครับมีส่วนวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ให้ความยุติธรรมแก่คนอื่นเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายงานจะออกมาเยอะนะครับวันนี้ให้ความรู้เป็นการที่ช่วยเหลือคนอื่นแล้วท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีความภาคภูมิใจเกิดขึ้นมาด้วยนะครับหรือไม่ถ้าเผื่อว่าท่านกำลังรอคอยคำว่าถูกต้องเที่ยงธรรมยุติธรรมท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับในส่วนนั้นนะครับเกิดการกรณีที่มีความขัดแย้งแล้วจะได้รับการไกล่เกลี่ยให้ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น10ไม้เท้าเรื่องของโอกาสการงานเติบโตมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะครับวันนี้มีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีคำสั่งที่ดีๆเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับมีโอกาสเติบโตได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น4ไม้เท้าเรื่องของงานเงินความรักนะครับวันนี้การงานคนที่รอคอยงานอยู่มีแนวโน้มที่จะได้งานทำนะครับคนที่สมัครงานสอบแข่งขันเพื่อที่จะบรรจุเข้าทำงานมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับงานเข้ามาเติบโตต่อไปด้วยคนทำงานประจำก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นมีตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับส่วนการเงินก็มีแนวโน้มที่ดีที่จะมีค่าตอบแทนมีรายได้มีรายรับเข้ามาน่าพอใจอยู่ด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังมี ความสวยงามนะครับมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอังคารเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น10ดาบนะครับเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันอังคารควรระมัดระวังนะครับไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยมากน้อยอย่างไรก็ไม่ควรให้เกิดดีกว่านะครับถือว่าเป็นโชคอย่างยิ่งเป็นลาภอย่างยิ่งถ้าเผื่อว่าเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงที่เกี่ยวข้องกับการงานเกี่ยวข้องกับคำว่าความถูกต้องความยุติธรรมมาแรงมากๆนะครับวันนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับกฎหมายการให้ความรู้การที่จะสร้างงานช่วยเหลือคนอื่นทั้งหลายทั้งปวงก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้รวมทั้งความถูกต้องความยุติธรรมที่ท่านรอคอยอยู่ท่านก็จะได้รับโอกาสที่ดีๆในส่วนนี้ด้วยนะครับการงานเติบโตมั่นคงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งมีความก้าวหน้ามั่นคงมีรายได้มีการเงินที่ดีมากๆและก็จะมีความรักที่เข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยความรักจะสมหวังแต่อย่ามองข้ามเรื่องของสุขภาพนะครับควรใส่ใจระมัดระวังและดูแลเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า แนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มี Wheel of Fortune มีขุมทรัพย์มหาสมบัติมีกงล้อของโชคชะตาเข้ามาพลิกชีวิตของท่านให้พบกับสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น Wheel of Fortune เป็นเรื่องของโชคลาภมหาศาลเป็นการที่ท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งน่าอัศจรรย์สำหรับคนที่รอคอยงานมีโอกาสดีมากๆที่จะงานของท่านเข้ามาในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะครับมีการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตได้มีตำแหน่งที่เติบโตมั่นคงขึ้นแบบไม่น่าเชื่อนะครับหรือว่าคนที่ทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้รับงานที่สำคัญเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีการเงินเข้ามาแบบดีมากๆรายได้แบบจำนวนเยอะๆก็จะหมุนเข้ามาทำให้ท่าน พลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้พ้นจากวิกฤตได้ในเรื่องของการเงินจะมีความมั่นคงดีในเรื่องของการเงินต่อไปรวมทั้งเหตุปัจจัยอื่นๆที่จะส่งทำให้ชีวิตของชาววันพุธพลิกเปลี่ยนแบบน่าอัศจรรย์พบกับความสำเร็จพบกับความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นราชินีเหรียญนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการเงินรายได้ความรักด้วยนะครับพี่น้องชาววันพุธมีโอกาสดีมากๆที่ท่านจะสมหวังได้มีการเงินที่ดีมากขึ้นคนที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังเรื่องของความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันเห็นใจกันมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสมบูรณ์ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น The Moon นะครับเรื่องของการตัดสินใจปัญหาบางอย่างที่อาจจะยังคลุมเครือท่านยังไม่สามารถเลือกได้คิดได้นะครับพี่น้องชาววันพุธครับเพราะอาจจะเกิดปัญหาอยู่ในส่วนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งพอท่านตั้งหลักได้ตั้งสติได้คลี่คลายปัญหาต่างๆก็จะตามมาแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงมองเห็นโอกาสชัดเจนขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น2ถ้วยนะครับวันนี้ความรักคนรักจะนำสิ่งดีๆมาให้โชคลาภการเงินความสำเร็จความสุขความพอใจที่จะตามมานะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้มีดวงของ Wheel of Fortune อยู่ในเส้นทางดวงของท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตได้แบบน่าอัศจรรย์ความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรืองก้าวหน้าก็จะเกิดขึ้นมาโอกาสของการงานโอกาสการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีความร่ำรวยมีเงินทองเข้ามามากมายรวมทั้งการเติมเต็มสิ่งที่ขาดให้มีความสมบูรณ์ขึ้นเพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะยังมีปัญหาบางจุดบางเรื่องที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับก็ต้องค่อยๆแก้ไขแล้วท่านจะผ่านพ้นจากจุดนั้นไปนะครับรวมทั้งโอกาสโชคลาภซึ่งจะเกิดขึ้นมาจากความรักจากคนรักจะนำสิ่งดีๆมาให้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีบุคลิกพิเศษโดดเด่นเวลาที่ท่านอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ยังมีจุดที่ควรระวังอยู่ซึ่งรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น3ดาบ3ดาบคือเรื่องของอารมณ์วันนี้จิตใจค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นักนะครับท่านอาจจะมีความใจร้อนติดต่อกับใครก็จะเกิดปัญหาวู่วามนะครับหรือไม่ก็จะมีความขัดแย้งมีการทะเลาะไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางก่อนวันนี้ขอให้ใจเย็นๆลดคำว่าความโกรธอารมณ์ลงบ้างนะครับแล้วท่านก็จะมีอะไรดีขึ้นนะครับลองไม่ทะเลาะไม่ขัดแย้งเราก็จะมองเห็นอะไรชัดเจนขึ้นตรงกันข้ามกับถ้าเผื่อว่าเรามัวแต่ไปเพ่งเล็งโทษคนนั้นคนนี้ไม่เข้าใจอารมณ์ไม่ค่อยดีหงุดหงิดรำคาญใจก็จะพลาดโอกาสดีๆไปเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2เป็นราชินีพระจันทร์นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับวันนี้โดดเด่นมากในการที่จะทำงานด้านสื่อการประชาสัมพันธ์งานด้านของการบันเทิงนะครับท่านจะสร้างงานได้แบบน่าประทับใจคนที่เข้ามาเห็นมาดูมาสัมผัสกับสิ่งที่ท่านได้ทำนะครับวันนี้จุดเด่นอยู่ตรงนี้และโอกาสของการงานก็จะเข้ามาการติดต่อการทำสัญญาการค้าขายดีมากๆที่ท่านจะสร้างงานได้รับความสำเร็จเส้นทางของการเงินก็จะตามมามีโอกาสที่ท่านจะได้เงินเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับจากอาชีพการงานจากความรู้ความสามารถของท่าน แต่ว่าจุดที่อาจจะเกิดปัญหาคือเรื่องของความเครียดความกังวลความวิตกที่ท่านเกิดขึ้นมานะครับเวลาที่อยู่คนเดียวท่านก็จะเจอภาวะความเครียดความกดดันเล่นงานเอาก็เป็นไปได้นะครับรวมทั้งเรื่องของความรักยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักท่านอาจจะเจอคนรักที่ขาดความจริงใจมีปัญหาแทรกซ้อนเป็นกรณีรักสามเศร้าต้องมีความผิดหวังเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยนะครับก็ฝากไว้ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและเรื่องของความรักด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น7เหรียญนะครับวันนี้เรื่องของการเงินการทำความ วางแผนงานเกี่ยวกับการเงินนะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีทั้งรายรับและก็มีรายจ่ายด้วยสำหรับคนที่เข้าใจนะครับมีแผนงานมีระเบียบในการจัดการเรื่องของการเงินก็จะสบายๆนะครับวันนี้ได้มาจัดการบริหารวางแผนเก็บอย่างไรใช้จ่ายอย่างไรนะครับหรือไม่ถ้าเผื่อว่าท่านอาจจะผิดพลาดในการบริหารก็จะเกิดความปวดหัวได้เหมือนกันนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็น3 เม็ด3ถ้วยนะครับ3ถ้วยคือความสมหวังมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาด้วยนะครับเป็นงานเป็นเงินเป็นสิ่งดีๆที่จะตามเข้ามาสำหรับท่านที่รอคอยมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงการติดต่อการสื่อสารการเจรจางานบันเทิงมีความโดดเด่นมีความสำเร็จมีความสมหวังมีโอกาสที่จะได้งานสร้างงานแล้วมีสิ่งดีๆตามมาเรื่องของการเงินรายรับรายได้ก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่อาจจะมีปัญหาคือเรื่องของจิตใจอาจจะไม่ค่อย เย็นเท่าไหร่นักมีความใจร้อนกระวนกระวายหรือว่าขัดแย้งทะเลาะกันง่ายๆความรักยังไม่ลงตัวความเครียดด้วยอะไรด้วยที่จะตามมาเป็นปัญหาสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับรวมทั้งท่านต้องมีวางแผนเกี่ยวกับการเงินดีๆเพื่อที่ท่านจะเกิดความมั่นคงต่อไปท่ามกลางสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเสมอในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาเรื่องของการงานและความสำเร็จทางด้านของการเงินสิ่งดีๆที่จะตามมาก็ยังพร้อมอยู่นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้มีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของการแข่งขันในเส้นทางของอาชีพการงานเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสที่ท่านจะประสบผลสำเร็จก็เปิดกว้างขึ้นมาไม่น้อยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น2เหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ชาววันศุกร์อาจจะต้องมีเรื่องต้องจัดการหมุนเงินนะครับรายได้ตรงนี้เอามาใช้จ่ายตรงนี้หรือว่าตรงนี้ตรงนี้ประมาณว่าอย่างนั้นแหละเคลื่อนไหวหมุนไปหมุนมาบางทีอาจจะหมุนเยอะไปจนปวดหัวก็เป็นไปได้นะครับเรื่องของรายรับโอกาสมีแต่ว่ารายจ่ายก็มีเข้ามาตลอดเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น7ไม้เท้าเรื่องของโอกาสการงานมีการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะสูงสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การติดต่อกับผู้คนนะครับจะมีคู่แข่งมีข้อเปรียบเทียบมีกฎเกณฑ์มีกติกาโน่นนี่นั่นเข้ามามีปัญหาอยู่ได้หลายเรื่องแต่ที่สุดแล้ว ยังเป็นโอกาสดีสำหรับชาววันศุกร์ที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จในเส้นทางของการแข่งขันเรื่องของอาชีพไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่าการค้าขายก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นอัศวินดาบชีวิตยังมีเรื่องต้องทำเยอะทีเดียวนะครับสำหรับชาววันศุกร์วันนี้เคลื่อนไหวมีปัญหาต้องแก้ไขต้องจัดการบางคนมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงที่ทำงานอะไรที่มันวุ่นๆวันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาเสมอสำหรับชาววันศุกร์นะครับต้องหนักแน่นต้องสู้ต้องอดทนแล้วท่านก็จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันศุกร์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น8เหรียญนะครับวันนี้มีโชคมีลาภนะครับมีการเงินที่เกิดขึ้นมาจากงานพิเศษนะครับอาชีพสำรองอาชีพส่วนตัวอาชีพอิสระจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้ท่านได้รับเงินเข้ามาซึ่งก็น่าพอใจอยู่ด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนต้องสู้ต้องทนต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาพร้อมที่จะแข่งขันพร้อมที่จะผ่านกฎเกณฑ์คัดเลือกทดสอบตัวเองหลายๆอย่างเพื่อให้ท่านได้รับความสำเร็จในวันนี้นะครับโอกาสของท่านโชคลาภของท่านยังมีเข้ามาตลอดนะครับโดยเฉพาะจากอาชีพเสริมอาชีพพิเศษอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับเพราะว่าอาจจะเจอปัญหาเจอ สิ่งที่เกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่คาดคิดด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านยังมีจุดดีจุดที่เขาเรียกว่าจุดแข็งจุดที่ท่านจะผ่านอุปสรรคได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น1ถ้วยนะครับมาดูเรื่องของบรรยากาศ วันนี้บรรยากาศที่ดี อะไรที่ดีๆนั่นแหละครับจิตใจดีโลกสวยงามหรือว่าความคิดดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้ก็จะส่งผลให้พี่น้องชาววันเสาร์มีอะไรที่ดีๆตามมานะครับการงานการเงินความรักก็พร้อมที่จะเกิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำให้ท่านเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Tower นะครับนี่จุดหักเห ของวงจรชีวิตของชาววันเสาร์นะครับวันนี้อาจจะมีสิ่งดีๆชีวิตกำลังเดินอยู่ดีๆนะครับแต่ก็จะมีปัญหาเจอเรื่องที่เกิดขึ้นมาเปลี่ยนแปลงปุบปับกระทันหันคนที่เดินทางคนที่มีงานต้องทำมีการที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เราต้องยกของตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ก็ต้องระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงปุบปับกระทันหันเราอาจจะเรียกได้ว่าอุบัติเหตุก็เป็นไปได้นะครับรวมทั้งเรื่องของวงจรชีวิตทั่วๆไปด้วยเปลี่ยนแปลงงานย้ายที่ทำงานแบบปุบปับกระทันหันขึ้นมาก็อาจจะเป็นวงจรที่มันเกิดความหักเหรวดเร็วเข้ามาเพื่อให้ท่านต้องรับมือด้วยความไม่ประมาทด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Hermit เป็นนักบวชเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือให้พี่น้องชาววันเสาร์ที่เจอปัญหาเจออุปสรรคได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเกิดการเรียนรู้เข้าใจเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันหักเหรุนแรงเหล่านั้นแล้วก็พร้อมรับมือเปลี่ยนแปลงได้มีผู้ใหญ่ให้โอกาสให้ความช่วยเหลือให้ทิศทางให้แนวทางที่ดีๆสำหรับคนที่มีความพร้อมมีสติปัญญามีความที่จะเข้าใจปฏิบัติตัวเองอยู่กับสิ่งที่เป็นธรรมะเป็นความสันโดษเป็นความพอเพียงเรียนรู้ปฏิบัติตัวเองท่านก็จะได้รับความช่วยเหลือทำให้ท่านผ่านพ้นปัญหาทั้งหลายทั้งปวงไปได้วันนี้เป็นโอกาสดีสำหรับชาววันเสาร์ที่จะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อที่ท่านจะได้ผ่านพ้นอุปสรรคสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลคุณงามความดีที่มีก็จะเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่จะส่งให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงจนกระทั่งได้รับความสำเร็จมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันเสาร์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับวันนี้ยังมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าต้องบริหารโชคลาภจัดการด้วยความรอบคอบแล้วโอกาสของท่านก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆตามมานะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ใดๆอย่างอาจจะเกิดขึ้นมาแบบรุนแรงโดยที่ท่านไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับเบื้องต้นท่านควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความว่าไม่ประมาทรอบคอบไม่ว่าจะเรื่องของสภาพจิตใจการจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยความ ระมัดระวังนะครับการเดินทางการขับรถการจะทำกิจกรรมอะไรวันนี้ก็รอบคอบไว้ก่อนดีกว่าเพื่อที่เราจะรับมือกับปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นมาด้วยความที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับวันนี้ทิศทางแนวทางของท่านเริ่มดีขึ้นผู้ใหญ่ให้โอกาสผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาก็ยังมีส่วนที่จะช่วยให้ท่านได้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้จนกระทั่งได้พบแสงสว่างพบความหวังใหม่ๆมีประกายของอะไรดีๆเข้ามาในช่วงเวลานี้รวมทั้งยังมีโชคลาภมีทรัพย์สินเงินทองมีรายได้เข้ามาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังมีความมั่นคงมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ